สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวของวันที่ สิบห้า เดือน สิบ สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันจ้า ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบห้า นะคะ เรามาดูผลสรุปของวันที่ สิบสี่ กันก่อนจ้า วันที่ สิบสี่ เดือน สิบ สองห้าหกสี่ นะคะ แอดให้วิ่งรูด เก้า เจ็ด ห้า นะคะ ส่วนเม็ดเดียวนะคะ เมื่อวานเนาะ แอดรูดที่ เก้า นะคะ เม็ดเดียวค่ะ เฉพาะกิจนะคะ ออก เก้า เก้า หก นะคะ เข้าชุดเด่น เก้า สายวิ่งสายรูด เก้า นะคะ มานะคะเพื่อนจ๋าเม็ดเดียวนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ เข้า เก้า หก ตรงๆจ้า ล่าง ศูนย์ เก้า เข้าชุดเด่น ศูนย์ นะคะ สายวิ่งสายรูดมาอีกแล้วค่ะ เข้า เก้า ศูนย์ ตัวกลับค่ะ ตัวที่แอดเน้นให้นะคะ เฉพาะกิจแตกบนแตกล่างนะคะ พิเศษนะคะ ออก เจ็ด แปด สี่ เจ็ด แปด สี่ เข้าชุดเด่น เจ็ด นะคะ สายวิ่งสายรูด เจ็ด มาค่ะ ส่วนตัวเจาะนะคะ แอดให้ เจ็ด แปด มาอยู่ข้างหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋าน่าเสียดายมากนะคะ ส่วน แปด สี่ หลุดนะคะ เข้าเฉพาะวิ่งรูดค่ะ ล่าง เจ็ด สาม สายวิ่งสายรูดนะคะ เจ็ด มาบนมาล่างนะคะ เข้าชุดกันนะคะ เจ็ด สาม ตรงๆจ้า ปกติออก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เข้าชุดเด่น ศูนย์ เก้า มาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆจ้า ส่วนตัวเจาะนะคะ เข้า เก้า หนึ่ง ตัวกลับค่ะ ตัวที่เน้นให้นะคะ ล่าง หก สอง หก สอง นี้ก็หลุดนะคะเพื่อนๆจ้า เข้าเฉพาะชุดรองสองนะคะ ส่วนตารางวันนะคะ หก สอง ค่ะ ลืมสรุปให้เพื่อนๆดูในตารางกำลังวันนะคะ แล้วก็จะมี วี ไอ พี นะคะ สาม สอง หก สาม สอง หก อันนี้ก็หลุดค่ะ ล่าง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ตารางกำลังวันมี สอง มี ศูนย์ นะคะ ส่วนตัวเจาะเข้า ศูนย์ สอง ตรงๆจ้า เข้าชุดกันนะคะ สรุปแล้วนะคะเมื่อวานเนาะวิ่งรูดนะคะถ้าใครวิ่งรูดห้าแอดต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะห้าไม่มานะคะเพื่อนๆจ้า ส่วนเก้ากับเจ็ดนะคะเก้ามารอบเฉพาะกิจบนล่างเลยนะคะเพื่อนๆจ้าแล้วก็ปกติ บนนะคะ ส่วนเจ็ดนะคะเจ็ดมารอบพิเศษบนล่างนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับสายวิ่งสายรูดนะคะส่วนตัวเจาะนะคะปังมากนะคะเมื่อวานเนาะวันที่สิบสี่ค่ะ เฉพาะกิจเข้าบนเข้าล่างนะคะ พิเศษเข้าล่างค่ะปกติเข้าบนนะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะ วี ไอ พี เข้าล่างนะคะศูนย์สองชุดกันนะคะแตก สี่นอยเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าปังมากนะคะแต่ว่า ยอดวิวนะคะเมื่อวานเนาะก็หลักสิบนะคะหลังจาก แนวทางออกค่อย ร้อยกว่าวิวนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะคะที่หยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะ เจ็ดสิบกว่าวิวก็น่าจะมีผู้โชคดีอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาตามต่อของวันที่สิบห้ากันเลยจ้า ก่อนจะรับชมแนวทางนะคะคลิปนี้ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดแนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะปะปนกันไปจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำค่ะ แนวทางฮานอยนะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวของวันที่สิบห้าเดือนสี่ สองห้าหกสี่นะคะ มัดรวมสี่นอยนะคะก็จะมีนอยเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะเพื่อนๆจ้า เน้นวิ่งรูดนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนว่าแนวทางตัวเจาะเยอะนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ สามารถเอาตัวเด่นตัวรองนะคะไปวิ่งไปรูดได้นะคะ วันนี้นะคะตารางกำลังวันนะคะที่แอดจะวางให้นะคะ ตารางกำลังวันวันนี้ก็จะมีนะคะ สอง หก สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง และก็ห้านะคะ ตอนแรกแอดก็ว่าจะไม่ลงให้นะคะเพื่อนๆจ้า เอ่อแอดเข้าหลังบ้านไม่ได้นะคะอาจจะโดนพี่ยู ลงโทษอะไรก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ สำหรับตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นวันนี้นะคะแอดจะให้เด่นที่เก้าเหมือนเดิมนะคะ ยังชอบเก้าค่ะ เพราะว่าแอดจุดธูปเมื่อเช้าได้มีเก้านะคะ เก้าแปด เก้าแปดสามนะคะ ส่วนตัวรองนะคะ ตัวรองก็จะเป็น ห้ากับสี่ ส่วนสายวิ่งสายรูดนะคะ วิ่งรูดวันนี้แอดให้ที่ เก้ากับแปดนะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยค่ะ หรือว่า ไปจับใส่ในตารางกำลังวันได้เลยนะคะ ส่วนใครไม่ชอบนะคะ เก้ากับแปดนะคะ ก็ลองเอาตัวเด่นตัวอื่น หรือว่าตัวรองตัวอื่นนะคะ ไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ ส่วนเม็ดเดียวนะคะ วันนี้แอดจะรูดที่เก้าเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเก้าก็ลองเอาแปดนะคะ แอดจุดธูปมีเลขเก้านะคะ ก็เลยชอบเก้าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ รูดเก้าก็จะมีเก้าศูนย์นะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะกันให้หกชุดนะคะ ชุดกันใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ แอดกันไว้ให้เนาะ เผื่อมีคนชอบนะคะ เพราะว่าบางท่านก็ มีโชคมีลาภในชุดกันก็มีนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วแต่โชคแต่ดวงของแต่ละบุคคลนะคะ บางคนไม่ได้โชคลาภจากตัวเด่นนะคะ ก็ได้ชุดกันก็มีนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าคนมีดวงเนาะ แนวทางตัวเลขเยอะนะคะ ก็เลือกตัวที่ ผลออกนะคะ เพื่อนๆจ๋า แปดศูนย์ แปดสาม สามเจ็ด นี่กันตัวเดิมไว้นะคะ เผื่อมาอีกเนาะ สามหนึ่งนะคะ หกชุดนะคะ เพื่อนๆจ๋า ชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยจ้า ส่วนตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะ ก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด และก็เก้าเก้า อย่าลืมหกหกนะคะเพื่อนๆจ๋าเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี หนึ่งแปด แปดศูนย์ แปดสามนะคะ อีกตัวก็จะเป็นสามหนึ่งค่ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะ หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ